สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดัมซิ่งค่ะ วันนี้ เรามาเอาทรายกับน้องแคทนะคะ
ส่งสลิปมาเบอร์
น้องแคทพามาซื้อทรายค่ะ ตอนนี้ก็ เวลา
อ๋อคนที่บอก
เที่ยงคืน ครึ่งแล้วค่ะ จะพากันมากินข้าวแต่ว่า ร้านโต๊ะลุงไม่มีเลยนะ ก็เลยได้แวะปั๊ม
โอนมา
เลขทะเบียนรถอะไรครับจากที่หนึ่ง ใช่ครับมีเบเตอร์ครับ แล้วกินของเมื่อกี้ผมซื้อมา มีบอลมีของมาบาทครับ ผมมีแต่คุยครับ
อ๋อไม่ว่าโอนมาหรือส่งสลิปมาเบอร์
ก็มาตอนนี้ก็มาเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า บ่อทรายยังไม่เปิดนะ เพราะว่าบ่อทรายเขาเปิดตีสี่ ไปเอาทรายตีสี่ บ่อเปิดตีสี่ก็คือไปนอนรอคิวอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งหลับกันในรถนะ
500หรือ50
โอนมา
รู้หรอกตัว เรื่องชื่อเบิ้งเลย 20ครับ ลงเลขบัญชี ใช่ครับชื่อบัญชีกัลยาเลย ชื่อบัญชีหนึ่งเด็ก
บางคนว่าทำไมมาเอาดึกจัง น้องไม่อยากวิ่งตอน
เข้าไป แล้วชื่อใครครับ
ไม่อยากวิ่งตอนยังไงล่ะ
เลข
ตอนอากาศร้อนๆนะคะ แดดร้อนๆน่ะ ก็คือเนาะ ตอนนี้ยางก็ไม่ค่อยดีน้องก็เลยแบบอาศัย ออกแต่เช้าอะไรอย่างงี้ค่ะ
ส่งสลิปมาเอาส่งมาในเฟซเลย
นี่แหละ ไปทำบุญวันนั้นก็มีบาดแผลมารอยหนึ่ง นะคะ ตกยางกับคอนกรีตไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
โอนมาจริงเหรอ
ไปเซเว่นกัน
งูยังครับ ทำงานพี่แคทบ่อยมากครับ เดี๋ยวถ้าคนมาแล้วน้องถอดเสื้อคลุมให้ดูเลยครับเซ็กซี่มากครับ
เอายาคูให้หน่อย
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก 3ไป นมอะไรอีก
มาม่า
อาหารหลักเลยไหมนี่
ใช่แล้วค่ะอาหารหลัก อาหารเซเว่น ไป นี่
ทำงานไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาได้กินแต่อาหารหลักอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำเยอะไหมคะ
เยอะอยู่ พ่อ เอาช้อนมาใส่นี่ก็ได้เลย เดี๋ยวเราซื้อถุงด้วย อาหารหลักของน้องก็ประมาณนี้แหละ ถ้าไปบ้านก็
ไข่
โอ๊ยใส่แมสบอกว่าชัดพี่น้อง ไปบ้านก็ไข่ไปเน้นไข่
เสียตังค์เลยปะ
พอยัง
เอาละค่ะ
เอาขนมอีกบ่ล่ะ นี่เราอยู่ปตทไหน
เขาเอิ่นปตทอย่างนะ
ทางไป ลำธเมนชัย ทางไปอะไรนี่
ทางไปคูเมืองค่ะ
คูเมือง
เส้นคูเมือง
เราอยู่เส้นคูเมืองนะคะ
สาวไทยพนม
ออกจากบุรีรัมย์เนาะไปทางคูเมืองอะ
เฟซน้องแคทกัลยาวงศ์คำวงนะครับทุกคนทุกท่าน
เรามาดูวิถีชีวิตของน้องกันค่ะ
ดีใจนำ ครับที่มีคนโอนให้แล้วขอบคุณค่ะ ป้าดเบิ่งเกือบ500
เขามาให้กำลังใจน้องแคทได้มั้ยนี่ ตั้งแต่ทำ YouTube มาก็ไม่เคยออกถ่ายกลางคืนนะคะก็ออกนั่นแหละแต่ว่าเราไม่เคยมาถ่ายทอดชีวิต กลางคืนแบบนี้ให้ได้ชมกันนะ
สู้ๆครับน้องแคทขอบคุณค่ะ ตาลง ป้าดปตทมันเหนื่อยตอนนี้
ว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวโต๊ะลุงมันไม่มี
เนี่ย
<laughs> เพราะว่าวันนี้ในบุรีรัมย์เขตในเมืองเขาปิดถนนด้วยค่ะเพราะว่าวันนี้เขามีงานวิ่งมาราธอนนะ
สู้ๆล่ะ
กินข้าวเซเว่น
อร่อยบอแซ่บอยู่ค่ะ สู้ๆครับขอบคุณค่ะ
บางคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ น้องขับรับจ้างนะคะไม่ใช่รถน้องเองนะคะ
อย่าไปเสียเพื่อน
เป็นรถที่น้องรับจ้างขับค่ะ
นะเสียดาย
ได้ค่าเที่ยวเป็น
เสียดายเงิน
ได้เงินค่ะเป็นค่าเที่ยว
รู้มาจากไหนเนาะ
ร้อยละ
แคททำไม
10
เจ็บฟันเหรอ
ร้อยละ 10
ใช่ค่ะเจ็บ คอยสาร้อยเมียมาเบิ่งสาวแคทน่ารักขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ไลฟ์สดอยู่ <laughs>
ระวังเมียด่าเด้อ มองเวียนเลย ค่ะค่ะสู้ไปนี่ละขอบคุณค่ะการกินก็สุภาพขอบคุณค่ะ เขียนยังไง เมื่อยบ่เมื่อยเหรอคะน้องแคท ยิ้มหน่อยคนสวย อย่าเขินนะยิ้มหน่อยนะ ขอชื่อเฟซอีกรอบ กัลยาวงศ์ขวงค่ะ
เลื่อนดูใน เลื่อนดูเลยค่ะ เพราะว่า ปักหมุดไว้แล้ว เดี๋ยวนี้
ไปแคทไปเล่นเจ๊จ๋าลั่นทุ่ง
ใครที่อยากติดตามน้องก็ไปติดตามน้องได้นะคะ
เรือดงไปไหน
เพราะว่า น้องทำเพจแล้วค่ะ ชื่อเพจว่าสาวแคทพ่วงซิ่ง เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะคะว่า เพจไหนเนาะแล้วเราจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะคะ เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้น้องได้ค่ะ ชื่นชมความสามารถนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกันได้ ไปติดตามน้องได้เลยค่ะในเพจ
เปิด YouTube ไหมครับสแคทคือไม่มีเวลาค่ะ ไม่มีเวลาที่จะเปิดนะคะ ยังไม่กล้าที่จะแสดงออก แอดเฟซน้องแล้ว
เดี๋ยวอนาคตเนาะแต่ตอนนี้
ก็ลืม
ให้น้องสร้างเพจค่ะ
ส่วนน้อง
น้องสร้างเพจจะได้มีคนติดตาม
FC สะ
เพจก็สามารถสร้างรายได้ได้หลายทางนะคะ
FC ครับสแคทขอบคุณค่ะ
หลายรูปแบบ ทุกวันนี้ก็วิธีหาเงินก็ เยอะค่ะ ให้แต่มีผู้ติดตามเนาะ อันนี้สอเราก็กินข้าว
เป็นน้องกัลยาวงศ์ขวงขอบคุณค่ะ
น้องกินมาม่า
กินหลายเดี๋ยวบ่มีแฮงกินหลายๆเดี๋ยวบ่มีแฮง สุเจ้าบ่พากันนอนบ่เที่ยงคืนแล้วเด้อ
นี่ไงขนาดคันนี้เขายังไม่นอนเลย รถไฟฟ้า
คนดีนะ
ไปหัวเลยผมมีใครทักมาเลย
อยู่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะกินหลายๆ เด็กเส้น
ทักมาอยู่
เด็กเส้นค่ะ วันนี้น้องเฮดเป็นเด็กเส้น กินมาม่านะ บางคนถามว่าเกินไปไหม ทำงานตอนกลางคืนด้วย มันก็ไม่เกินไปหรอกค่ะ เพราะว่า
ติดตามเพจน้องแคทแล้วเด้อครับขอบคุณค่ะ
อาชีพนี้
ดูกล้องหน่อยนะแคท
มัน เลือกเวลาไม่ได้เนาะ เพราะว่าเขาวิ่งกันเป็นเที่ยว และอย่างบ่อทรายมันอยู่ไกลค่ะ เราต้องมาจองคิว
ฟังแล้วน้ำตาไหลไปไหม
ถ้าวันไหนฟุกก็มีงาน2เที่ยวก็จะได้เที่ยวเพิ่มเนาะ
ไปไม่ถูก
ถ้ามาแต่เช้าก็ได้แค่เที่ยวเดียวอะค่ะ เพราะว่าระยะทางมันไกล
ผมเคยเห็นแคทใส่เอล
ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้มี 2 เที่ยวมาเอาตอนนี้ตักทรายตี
ลอยด้วยน่ารักขอบคุณค่ะ
4กลับไปเทก็ประมาณ9โมง
สู้ๆครับ FC จากอุทัยธานีขอบคุณค่ะ
9โมงก็ตีขึ้นไปเอาทรายอีกเที่ยวหนึ่งมันก็
อย่าเขินสิสู้กล้องหน่อยนะนะ
เกือบจะ 24 ชั่วโมงนะคะพูดง่ายๆเนาะ น้องทำงานถ้าวันไหนเที่ยวนึงก็น้องก็จะได้ค่าแรงน้อยค่ะ
ให้ดมลุกสู้เสร็จยังยังค่ะ
นั่นแหละ เพราะว่าเขาวิ่งเป็น เปอร์เซ็นต์ร้อยละ10
มองเห็นรถไหมคะรถจอดอยู่ตรงนู้น
ก็แล้วแต่ระยะทางด้วยเพราะว่าถ้าวิ่งไกลก็น้องก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะก็เหมือนค่าเที่ยวแหละ
เงินพัน พี่ปอน น่ารักแล้วพี่แคทขอบคุณค่ะ
บางเที่ยวก็ได้ 200 300 ก็มีค่ะแล้วแต่ระยะทางวิ่งใกล้ไกล
เที่ยว เที่ยวนี้ได้กี่บาท400-500ค่ะ FC นาราธิวาสขอบคุณค่ะ
เพราะว่าส่งแค่ประโคนชัย แถวบ้าน
พนมรุ้งค่ะ ส่งแถวพนมรุ้งนะคะ
เพราะว่าเราก็วิ่ง มันไม่ได้แบกเนาะครับเพราะว่าวิ่งตามกฎหมาย30 ตัน ถ้าจะมาเอากลางวันก็อากาศมันร้อนค่ะ
FC หนองบัวลำพูขอบคุณค่ะ
ยางไม่ค่อยดี
อยู่อะตาย <laughs>
เป็นยูซับเบลอมือนั้นถ่ายจนกินข้าวอิ่มจังกดถ่าย
โอ้ยเสียเปรียบเฮียง
FC แคทขอบคุณค่ะ
ทำนี่ช็อตเด็กนั้นพวกไปเรียนเขาดอก
อาหารแรงครับอาหารแรง เราเหลืออีกประมาณ 60 กิโลครับ
ชื่ออะไรไม่รู้ กัลยาวงศ์ค่ะวง โอนแผ่นซื้อ200ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจ FC จากระยองขอบคุณค่ะ
ชีวิตน้องโคตรน้ำเน่าครับชีวิตน้องแคทเนี่ยน้ำเน่ามากครับมันเหมือนในละครครับ ต้องมารู้จักน้องจริงๆครับ ผมว่าชีวิตแบบนี้มันน่าจะมีแต่ในละคร มีตัวอิจฉามีตัวบังคับมีอะไรอย่างนี้ครับ แปลกมากครับ
ยังจำ
พอดีป่ะซ้ำเนี่ย
ฮะ
พอดีป่ะ มักซ้ำนี่นะ
อ้าว ท่านได้ตั้งหลักอยู่
<laughs> โอ้ยเสียเปรียบแล้ว
กินกาแฟก่อน
เอามาอีกนะ
มันจะบ่พากันนอนบ่
เจ้าประธานอยู่เป็นหมู่
อยากเที่ยวบุรีรัมย์จังไม่เคยไปเลยมาค่ะ ค้นดินดึกจังจัง
เดี๋ยวเจอกันหน้างานนะครับ หน้างานต่อไป
ไปรอ
เดี๋ยวเดินทางต่อครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ